สี่ นิดนึง วันนี้มาที่บ่อตกกันที่ฟาร์มนะครับใครบอกว่าตกที่บ่อวันนี้ไม่บ่อเลยวันนี้ตกกันที่ฟาร์มเลยแต่ฟาร์มวันนี้ไม่ง่ายนะจะเห็นว่านี่เขาเริ่มแข่งกันแล้วนะครับแต่น้ำค่อนข้างจะนิ่งนิดนึงเพราะว่าเขาให้ตกออกเป็นบ่อที่บอกว่าเอ้ยตกแล้วก็ช่างใครจะมาซื้อปลาก็ช่างขายช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิดนะครับวิกฤตโควิดตอนนี้ก็ปลดล็อกดาวน์แล้วก็ บ่อ เป็นฟาร์มที่เขาเลี้ยงปลาส่งนะครับส่งสายการบินอะไรพวกนี้เนื่องจากไม่มี สายการบินนะครับช่วงนี้บินกันไม่ค่อยได้ก็เลยปลาก็เลยติดค้างที่บ่อมากนี่ก็คือเป็นเหมือนแมตช์การกุศลนะครับเราก็มาช่วยเจ้าของบ่อนะครับก็คือจัดแมตช์ขึ้นมาแข่งเคาะปลั๊กมีเงินรางวัลนิดหน่อยนะครับแล้วก็ปลาเขาจะได้ออกนะครับก็ช่วยเจ้าของนะครับช่วยฟาร์มฟาร์มกระพงอยู่ได้นักตกปลาก็ก็มีปลาให้ตกนะครับวันนี้ก็ มาสนุกกันนะเดี๋ยวเรามาเคาะปลั๊กกัน เขาให้เล่นปลั๊กอย่างเดียวนะครับที่หนึ่งประมาณ สองหมื่น บาทนะครับมีรางวัลลดหลั่นลงมานะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูสภาพบ่อบ่อค่อนข้างลึกนะนะ จ้า อ่านี่คือสภาพบ่อนะครับบ่อนี้ลึกประมาณเมตรกว่าจะมีขั้นบันไดนะครับปลากระพงบางทีมันไล่กินถึงขั้นนะครับถึงขั้นบางทีมันมันเกาะอยู่ตามตามตื้นนะครับบางทีก็อยู่กลางลึกๆนะครับเราก็ต้องไล่หาว่าเหยื่อปลั๊กตัวไหนอ่ะมันมันอยู่ที่ระดับที่เหมาะสมการเล่นเหมือนกันเล่นถึงถึงขาเราไหมมันกินไกลไหมจมข้างนอกหรือว่าเล่นมาแล้วมันจะขุดดินหรือเปล่านะครับเราต้องต้องลองดูนะไม่ใช่ทุกอย่างลงไปไม่กินหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะโดยเฉพาะบ่อที่เป็นฟาร์มที่เขาให้ตกออกอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือสภาพบ่อนะเดี๋ยวเรา มันจะมีบ่อลึกสามเมตรกับบ่อลึก ประมาณเมตรกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะบ่อบ่อที่เขาแข่งผมไม่แน่ใจอ่ะแต่ถ้าถ้าบ่อลึกมากๆก็ต้องต้องเล่นเหยื่อประมาณแบบเหยื่อลิ้นมีลิ้นหน่อยนึงแล้วเคาะแรงๆหรือว่าเล่นเป็นพวกเหยื่อเหยื่อ lipless อย่างนี้นะครับ lipless เรามันก็ลงไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็น Mustad Scatter Pen นะครับแกะใช้ได้เลยใส่ทีเจ็ดมามาพร้อมนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ไม่ไม่รู้ว่าบ่อนี้มันลึกสามเมตรหรือว่าลึกเอ่อลึกเมตรครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอา lipless ลงลงไปดูก่อนนะครับเพราะว่าสภาพปลาที่มันกินอ่ะ มัน ดูเขาตกอ่ะมันไม่ยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะเล่นช้าๆแล้วก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างล่างดูนะ Scatter Pen ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องรีบเพราะว่าเอ่อ ปลามันชั่งตัวสุดท้ายได้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับวันนี้เขาเล่นปลากันเออเล่นอะไรเนาะเล่น ระหว่างหนึ่งโลนะครับ เก้าขีดถึงหนึ่งโลอ่ะ Scatter Pen ที เจ็ด พร้อมลุยเลย ไม้แรกที่โดนเนี่ย อ่ะตัวที่ลงไปเมื่อกี้เป็น lipless นะครับอย่างที่บอกครับว่าผมลงเอาลงไปเช็คสภาพว่าความลึกเท่าไหร่ไม่ลึกไม่ลึกมากบ่อนี้ไม่ใช่บ่อสามเมตรแน่นอนนะครับก็เอาลงไปแล้วก็ขยับอยู่ที่พื้นนะครับไม่ไม่ต้องหนีปลามันมากเนื่องจากว่ามีปลั๊กที่ว่ายวิ่งวิ่งวิ่งเยอะเราก็ส่ง scatter pen เป็น pencil ลงไปนอนอยู่ข้างล่างแล้วก็ลองเช็คดูนะครับว่าน้ำมันเป็นยังไงปลามันก็กินพอดี <laughs> แต่หลุด นะครับก็นี่ lipless กินนะครับ lipless ไม่ต้องเคาะหนีมากรู้สึกว่า ปลามันไม่ได้ไม่ดุขนาดนั้นนะครับเป็นบ่อที่ตกมาแล้ว lipless lipless หน่อยว่าตัวเนี้ย ตัวมันใหญ่ไปหน่อย บ่อน้ำไม่ลึกนะเนี่ย Lipless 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 ที่พื้นเลด จากขาดตลาดไปนาน เราก็เลยโดนเบ็ดทำบ่อยๆจริงๆใช้ gripper แค่สำหรับปลาปลาบุฟเฟ่นะครับเพราะว่าเป็นปลาที่เราไปไปกินบริโภคนะครับ ปลาธรรมชาติไม่ค่อยใช้นี่ขาดไปนานมันหมุนได้นะครับหมุนได้รอบเลยเวลาหมุนแล้วปลาปลามันจะไม่ ข้อมือเราจะไม่บิดนะปลาปากก็จะฉีกยากขึ้นนะครับให้ตัว อันนี้ เราจะเอาไปชั่งลองดู อ่ะ จะถึงเก้าขีดไหมเขาเรียกกันเก้าขีด เขาเรียกว่าเป็นไงเป็นไง
เจ็ดแปด แม่นแม่นแม่น
เป็นไง ตัวเมื่อกี้ก็แปดขีดนะครับขาดไปขีดหนึ่งโอ้โห นิดเดียวเท่า โอ้กระชากนิดเดียว แปดขีดนะครับลองเก้าขีดขึ้นเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลจะเป็นปลาไซส์นะครับที่เขาเล่นกัน นี่กิน lipless กินอยู่ที่พื้นเลยนะครับปลาค่อนข้างระแวงมันมันไม่ไล่กลางน้ำไม่ไล่แบบตัวที่ว่ายว่ายว่ายแรงๆนะเพราะว่าปลามันค่อนข้างระแวงเดี๋ยวเราก็ดุกดุกที่พื้นต่อไปนะครับใช้ได้อยู่
หนึ่งจุดหนึ่งเว้ย
ศูนย์จุดเก้าถึงหนึ่งกิโล
ใช่ป่าวะใช่ป่ะพี่โจ
ศูนย์ศูนย์
ไอตัวนี้
ศูนย์จุดเก้าเหรอใช่เหรอ ศูนย์เนี่ย ศูนย์หนึ่ง
เก้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขายขายครับโค้ช ไปเลย แล้วก็มาเล่นหลุด
Scatter Pen เคาะเบาๆ มาเรามาเคาะตัวเล็กกันมั่งนะครับเพราะปลามันเริ่มอืดแล้วมันเริ่มอืดเราย่อเหยื่อมันเล็กลง นะ Scurry แกะแล้วใช้ได้เลย Scurry มินนาว ใส่กับทีเจ็ดมาเลยนะครับตัวนี้สีปลา peacock bass นี่ มันต้องเปิดร้านเร็วขึ้นกว่าเดิม ร้านแล้ว เนี่ยโอ้โหโอ้โหตัวนี้ตัวเบลตัวแรกเว้ย ตัวเนี้ยมันคือคิงของตรงนี้ มันคือคิงของตรงนี้ ตรงนี้คือที่ชอบมาก ไงพี่ โอ้โหรู้แล้วนี่ ไซส์เท่าเดิมหลุม
ไอโอมไอโอมแก้แค้นให้แล้วนะ
หลุมนี้มีแต่เท่านี้เนี่ย อ่าเคาะรัวๆเลยนะ ตัวนี้มีเสียงนะกุ๊กกุ๊กนะครับก็เหยื่อกระพงชั้นดีเลยสกูรี่ชอบมากเลยสีเนี้ย สีนี้สีปลา peacock นะครับที่มาเลก็ชอบนะครับก็ทำให้ตลาดมาเลกับตลาดไทยตรงนี้ โดนไปขอบปัก ตอนนี้เราโดนล้อมอย่างนี้ โดนล้อมด้วยความ โอ้ย ฮะ โดนนะครับ โอ้สีพีคอกวันนี้ ถูกใจคนตกถูกใจปลาด้วย แต่ฝนมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้นะผมว่าน่าจะแปดกว่าเก้า เขาเล่นกันเก้าขีดถึงหนึ่งโลนะครับน่าจะติดรางวัลนะตัวนี้ มันก้ำกึ่งอะไรลองเลยเดินดู
ขอล่าแปดตัวติดอ่ะใหญ่ ขอผ้าเช็ดหน่อยเด็ ขอให้เช็ดป่ะ
ไม่ให้เช็ด
เฮ้ยตัวนี้ติดขอบัตรเลยพี่ทัพ
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
เก้าเจ็ดมา
บ้านแปดสามว่ะ
แปดสาม
มันอยู่แอ่งนี้ไหมครับ
เขาบอกว่า กัดไม่ติด
เพราะว่าเป็นบ่อนี้เป็นบ่อตกเล่นด้วยนะไอ้ตกตก
ตก
ตัว
ใช่ไหม
มองที่มันทำไมไม่ใส่ท้อง
อาร์ตมันตกอย่างกับตกปลายาง ต้องอย่างนี้ นี่ สวนหัวไปเลย มาแล้วมาแล้วโดนมาครับโดนครับปลาปลาที่นะครับปลาปลา ตามไหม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 ตามมามาได้เลย โทษที่ตายนะ โดนไหมไม่โดนนะไม่โดน โดนอยู่โดนโดนอยู่โทษโทษโทษ ใช้สวยมาตัวนี้ใช้สวย หลุดแล้วนะ สวยเลยเนี่ย สี คนชอบปลาก็ชอบสีเนี้ย
ใช้ยังไงครับใช้ยังไง
Mustad ครับ Mustad
ดูดู
ดูนะดูนะดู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 
เทคนิคการใช้นิดนึงพี่เทคนิคการใช้
ตัวนี้
แนะนำนิดนึง
ส่งบัตรเลยตัวนี้
เดี๋ยวดิเราต้องลุ้นก่อน
ตัวนี้ส่งบัตรเลย
ศูนย์เก้าแปด
อ่าตัวนี้นะครับมากกว่า เก้า แต่ไม่เกินโลนะครับ ก็เข้าอันดับนะครับ เก้า แปด นะครับจุดเก้าแปด ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกติดรางวัลนะครับแต่ก็รอดูนะว่าก่อนบ่ายสามจะอยู่ไหมแต่ ก็ยากนะ ไม่ไหวมันเดินมาแล้วลุงตกเงียบๆอยู่ฝั่งนู้นมาแล้วมาแล้วลุง ทนไม่ไหว
ตีนะ
เคาะ มาถึง เปลี่ยนย้ายมาฝั่งนี้ ร้อยเลย
ใช่ไหม ลุงข้ามมาประมาณสักห้าไม้มั้งคือต้องหนีหนีมาฝั่งนู้นมันเงียบอะครับปลามันอุดฝั่งนี้หมดเลยเป็นไง เท่าไหร่
เกินมาศูนย์ห้า
แล้วเป็นไงตรงนี้
ดีกว่า
แล้วตรงนู้นไปอยู่นั่นทำไมจะไปไหนเนี่ย ดูมันหนีเลย <laughs> ปลากินคือต้องหนีต้องตามฝูงจริงๆ
พอร้อยก้อยเสร็จตัดสอย เฮ้ยใช่เหรอ โดนหลักตัว สเคอรี่นะครับจาก Mustad เขา เลาะข้างรหัสมา เดี๋ยวไปลองดู
ช่างนะครับเอาดูเอาไม่ถึงนี่
อาจารย์
อาจารย์บอส
ลุบเอ้ยเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
สิบนาทีสิปิดเปียกกันหน่อยตรงนี้ โอ้ดูมาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยทั้งแถบ ทั้งแถบเลย โล่ง
หาติดเหรอ
เบาๆนะ ได้ไหมหนู
ผมก็ตีไก่
ทำไมมีเสียตูดในทั้งลูกข้างรหัส
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใหญ่ผมแล้ว
ลงปุ๊บติดปั๊บ
เดินนะเดินนะ
เอามาแล้ว เอาดีกว่า
นะครับ
โอ้โหเฮีย ใกล้ตัวนะ ดูนะ ตีกันนะข้างหลังนะ ตัวนะ
เหยียบซิงค์นี่ยูรานะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นที่เจ็ดเบอร์สิบสี่ได้นะสิบสองสิบสี่แหละ ตัวนี้ไม่น่าเกินนะ ว่าไงครับ ตัวนี้ไม่น่าเกินนะครับ
ตัวนี้ก็มีเสียวๆนิดนึงครับ
เสียวๆน่าจะเกินนะ
พกกิ๊กมาด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับวันนี้ ตัวนี้น่าจะเข้านะครับ
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ ปาพี่ทัพปาพี่ทัพครับ
เออไปไหนวะ
ปาพี่ทัพครับปาพี่ทัพครับเด็กปั้นครับ
ปลาใครครับเอาดูนะครับดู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 ผมนี่ดูผม
ดูครับ
ทำไมคนอื่นเช็ดทำไมผมไม่เช็ด
เฮ้ยเขามีใครเช็ดทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเช็ดตัวนี้นี่แหละ เฮ้ยปกติเขาเช็ดได้ไม่ใช่เหรอ
พกกิ๊กมาเปล่าครับพกกิ๊กมาเปล่าครับ
เฮ้ยข้างนี้ไม่เช็ดเลย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเกินเยอะ เกินไม่เกินเราพอดีเป๊ะเลย
เกินเฮีย
ว้าวพกกิ๊กมาด้วยครับ
หกนะจ๊ะ
โอ้โหเมื่อกี้ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์เก้าเกินไปเก้านะครับในที่เวลาเหลือประมาณชั่วโมงหน่อยๆเอง มันต้องเล่น ศูนย์เก้าถึงหนึ่งกิโลพอดีเกินไปมันอ้วนอ่ะ มันอ้วน อ้วนไปหน่อยที่ปลาปลาเริ่มกินมุมเดียวเลยไหมไปอัดกันท้ายบ่อตรงนี้ตรงผมไม่ไม่มีเลย ไปอยู่ท้ายบ่อหมดเลย
กัดตรงนี้
เห็นแล้วที่โดดเมื่อกี้ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น lipless ตัวเล็กนะครับตัวนิดเดียวเองตัวประมาณสัก ห้าเซน สี่สี่ห้าเซนนี่แหละ แล้วก็ใส่เนื่องจากเป็น lipless นะครับเรา เป็นเหยื่อ sink เราไม่ต้องใช้เบ็ดที่เบานะครับก็ใช้เป็น ที จี เจ็ด เบอร์สิบสองนะครับเพราะว่าต้องการความแข็งอยู่นะงานแข็งแบบนี้ อยู่ที่พื้นเลยอากาศปิดๆนะไม่กินเร็วกินช้ามากแต่เช้าแล้วกินเหยื่อช้าๆที่พื้น
ปลายปลาสวยสวยด้วย
หลังนะครับหลังนะครับ หลังเดินครับ หลังเดินครับหลังเดินครับ
ตัวสวยด้วยไม่มีตัววะ
ไอ้ ไอ้ตีพี่ยอดเหรอ
เฮ้ย ขอให้เป็นจุฬาฉันนะ จุฬาดังป่ะพี่
ตัวหน้าจะเล็กไปหน่อย อุ้ยไม่เล็กเลย ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก นะที่ลากนี้ได้เพราะว่าเราเปลี่ยนเบ็ดนะถ้าไม่เปลี่ยนเบ็ดลากนี้ขึ้นมาไม่ได้หรอกครับ ที่เจ็ดยู อย่าซิง
แกล้งพี่ทัพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครใครได้ยินอะไรบ้างวะ
อะไรพี่
ได้ยินอะไรบ้างเมื่อกี้ได้ยินนะใครได้ยินบ้าง เงียบกิ๊บไม่มีใครได้ยินอยู่แล้ว
สัมผัสได้อยู่
นี่
เลขที่ออก
ยื่นเลยดีกว่า
ศูนย์เก้าเก้า
ส่งส่งบัตรเลยส่งบัตรเลย
เก้ายัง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 อย่าอยู่
ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเก้าจิ๊กเดียว
โอ้โหศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดเก้า ตอนนี้ปลามกินอยู่ท้ายบ่อตอนนี้ผมตกตอนแรกนะครับเขาไปอัดกันท้ายบ่อแล้วแต่ว่ามันแน่นมากนะผมเลยหนีออกมากินดีกว่าจริงแต่ว่าตรงนี้ตัวหางน้อยกว่าออกของมาข้างนอกนี่ได้สองตัวแล้วโอ้เสียดายเมื่อกี้ ศูนย์แปดเก้าเมื่อกี้กัน
ไปออย
แล้วลงเรือลงได้
ได้ครับ
เรือลงได้ ไม่
ที่คีมไปเลยผู้กอง ห้องไปที่คีมเลย
ไม่ได้เอามา
เฮ้ยใจสวยตัวเนี้ย
เดี๋ยวแต่จ้างนะครับ
เฮ้ยใช่เหรอ ใช่ว่ะ
เอามือมือออกด้วยครับมือออกด้วยครับ
ศูนย์เก้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเชียร์
หก
ไม่หกว่ะ ไม่เราก็สี่วะ ศูนย์เก้าหกครับ หมายเลขศูนย์หนึ่งแปด
ตกปลา
ตัวนี้ใช่
นี่เอง
ฮะ เก้าโมงหรือเปล่าจริงตกตกตกจริงๆนี่เปล่านั่งที่ทาครีมกันแดดอยู่
กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องอยู่ถึงไป
ติดแล้วเว้ย จุดเก้าหก
เฮ้ยลูกพี่กูมาอีกแล้ว
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ครับ โดนเตะแล้ว
อีกนิดหนึ่งเว้ย
ดีครับ
เย้มาเว้ย
เริ่มติดกลางน้ำแล้ว
โอเคขอบคุณครับปังผมล้างปังตรงนี้แหละ
หลังครับ
อืมนุ่ม
เดินนะหลังคนเดินครับ ห้าสิบตัวไปแล้วมั้งเนี่ย
Scatter กลับมาแล้วครับเมื่อเช้าก็กินอยู่คือตอนนี้มันกินเหยื่อโครงนะครับเหยื่อโครงลงแล้วก็ lipless นะครับมันมันถึงพื้น ได้อยู่ตัวนี้นี่น่าจะเก้าขีดอยู่นะน่าจะติดอยู่ นะ ไป
พี่ทัพครับพี่ทัพครับ
ดูตาช่างนะครับ
ศูนย์เก้าหก
โอ้โห
สามเก้าหกแฮตทริกศูนย์เก้าหก
สามตัวติด
มาครับ
ปลาดุก
ศูนย์เก้าหก
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
ยอดครับ
Scatter Pen นะครับ เดี๋ยวเขาประกาศแล้วนะว่าใครติดอันดับบ้าง
ศูนย์หนึ่งแปด
หมายเลขศูนย์หนึ่งแปด
ใช่เหรอ
อยู่ใกล้ ให้หนึ่งช่อง เห็นไหม ขยันขยี้ก็ได้อยู่ หนึ่งช่องให้เคาะปะ
จะไปนั่งไถ
อ่านี่ครับก็รอดตายไปนะได้ที่เก้านะครับ งานเคาะปลั๊กนะครับ ได้ที่เก้า รอดตายจริงๆ คืออากาศค่อนข้างครึ้มนะ วันนี้ก็เล่นยากนิดนึง เนื่องจากเป็นบ่อที่สำหรับตกออกนะครับ ตกออกก็เป็นฟาร์มแหละ คือเมื่อกี้ได้คุยเจ้าของฟาร์มนะครับ ที่ได้มอบรางวัลให้นะครับเขาบอกว่าเจอวิกฤตโควิดไปนะครับ ปกติจะส่งปลาให้ airline สายการบินหรือว่าร้านอาหารภัตตาคารนะครับ แต่เจอช่วงนี้ไปก็ออเดอร์ตกนะครับปลาค้างบ่อ ก็เลยมีการจัดงานอย่างนี้ขึ้นมานะครับเคาะปลั๊กนะครับ เพื่อช่วยระบายปลาออกไปนะครับ ถ้ามีปลาออกไปเจ้าของบ่ออยู่ได้นะครับฟาร์มก็อยู่ได้ แล้วก็มีปลาให้เราตกบุฟเฟ่หรือตกเพื่อความสนุกแล้วตกเพื่อเป็นอาหารนะครับ ก็งานนี้ช่วยกันนะครับสนิทฟาร์มนะครับ อยู่แถวบางปะกงนี่เองนะครับ ก็ลองเข้ามาดูครับเสาร์อาทิตย์ก็ตกปลาช่างออกนะครับ ก็อย่างที่บ่อที่เราแข่งเนี่ยก็จะค่อนข้างจะกินยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นบ่อที่เขาตกปลาเจอเหยื่อมาแล้วนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นพวก lipless ที่ผมใช้เนี่ย Scatter นะครับ Scatter Pen ใส่กะทิเจ็ดเอ่อเอ่อ Scurry นะครับจะค่อนเคาะค่อนข้างเบานะให้มันมันลงเนี้ยมันลงโค้งให้มันพลิกอยู่กับที่มากๆนะครับ หรือมาช้าๆปลาจะเอานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเคาะเร็วๆเหยื่อที่ว่ายเร็วๆเนี่ยมันจะไม่เอาเพราะว่ามันมันเจอมาบ่อยอย่างพวกปลายางอย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับและอย่างเอ่อพวกเหยื่ออย่างอื่นเนี่ยพวก lipless ที่อื่นๆที่ผมใช้นะก็จะเปลี่ยนเป็น ที จี เจ็ดเจ็ด นะครับเพราะว่ามันจะวัดกับงานแข่งได้เรายกปลาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ติดตามกด subscribe นะครับ แล้วก็จะมีทริปปลาบ่อปลาธรรมชาตินะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็ฝากเส้นปลาไปด้วยนะครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ก็ลาตายที่เก้า
ครับ